สวัสดีค่ะ วันนี้บัญชีบริหารส่วนงานภาษีนะคะ จะมาคุยกับเรื่องการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ที่มีภาระต้องทำอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็ขอ สวัสดีกันก่อนนะคะ สุขสวัสดิ์สวัสดีค่ะ ขอบคุณแหล่งที่มาก็คือเพจผู้ประกอบการรุ่นใหม่ใส่ใจบัญชีและภาษีนะคะ เรามาดูการขั้นตอนของการว่าผู้ที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว มีภาระต้องทำอะไรบ้างนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะสำหรับกิจการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม 1. ต้องออกใบกำกับภาษีขายทุกครั้ง เมื่อออกขายสินค้าและให้บริการ ภาษีขายที่เรียกเก็บจากลูกค้าไม่ใช่รายได้ของเรานะคะ จะต้องนำส่งคืนให้สรรพากรค่ะ ต่อไปนะคะ 2. การจัดทำรายงานภาษีซื้อและภาษีขายนะคะ รายงานภาษีซื้อเมื่อผู้ประกอบการได้รับใบกำกับภาษีซื้อแล้วนะคะ ต้อง นำไปจัดทำรายงานภาษีซื้อทุกครั้ง โดยดูได้จากใบกำกับภาษี หากมีภาษีซื้อเดือนใดนะคะ ไม่สามารถลงรายการได้ในเดือนนั้น เพราะมีเหตุจำเป็นให้นำมาลงรายการในเดือนถัดไปค่ะ แต่ต้องยื่นไม่เกินภายใน 6 เดือนนับตั้งแต่เดือนที่ออกใบกำกับภาษีนั้นนะคะ ส่วนรายงานภาษีขายก็คือ เมื่อเริ่มมีการขายสินค้าหรือบริการ ต้องจัดทำรายงานภาษีขายทุกครั้ง และต้องยื่นรายงานให้ตรงกับเดือนที่ออกใบกำกับภาษีด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่ามีความจำเป็นขนาดไหน ต่อไปเราไปดูข้อ 3 กันต่อเลยค่ะ สรุปภาพรวมของภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ จะเห็นได้ว่าด้านซื้อของเราจะประกอบไปด้วยการซื้อสินค้ามูลค่านะคะ ยกตัวอย่างคือซื้อ 100 บาทนะคะ ภาษีซื้อก็คือ 7% นะคะ เงินที่ต้องจ่ายทั้งหมดก็คือ 107 บาท เงินที่เราจ่ายล่วงหน้าให้สรรพากรก็คือรอขอคืนนะคะ ส่วนด้านภาษีขายเราจะเห็นว่าสมมุติเราขายสินค้าอยู่ที่ 200 บาท ภาษีขาย 7% นะคะ ก็คือได้ 14 บาท เงินที่เรารับทั้งหมด 214 บาท เงินที่เราเก็บแทนสรรพากรรอนำส่ง ดังนั้นภาษีขายไม่ใช่เงินของเรานะคะ จำไว้ดังนั้นเฉพาะยอดขาย 200 บาทเป็นรายได้ของเรา จะเห็นว่าถ้าสรุปโน้ตให้เห็นเบื้องต้นก็คือ ถ้าภาษีขาย มากกว่าภาษีซื้อนะคะ เราจะต้องนำส่งส่วนต่างให้กรมสรรพากรเพิ่มค่ะ แต่ถ้าเป็นข้อ 2 ถ้าภาษีซื้อมากกว่าภาษีขาย เราสามารถขอคืนส่วนต่างจากกรมสรรพากรได้ หรือจะยกยอดไปในเดือนถัดไปก็ได้ค่ะ ต่อไปข้อ 3 นะคะ กิจการต้องทำรายงานสินค้าและวัตถุดิบค่ะ ซึ่งรายการสินค้าวัตถุดิบที่ระบุในรายงานจะต้องสอดคล้องกับจำนวนรายการที่ซื้อสินค้า ซื้อขายระบุไว้ในใบกำกับภาษีนะคะ เพราะถ้ารายการไม่ตรงอาจจะถูกกรมสรรพากรประเมินว่ายื่นแบบไม่ถูกต้องได้นะคะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ การยื่นแบบนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ก็จะเป็นการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว ไม่ว่าเดือนแรกหลังจากการจดจะมีรายงานการซื้อขายหรือไม่ก็ต้องยื่นแบบภาษีมูลค่าเพิ่ม ภายในวันที่ 15 ยื่นภายในออนไลน์ภายใน 23 ของเดือนถัดไปค่ะ ถ้าเราไม่ยื่นตามเวลาที่กำหนดนะคะ ก็จะมีตารางเบี้ยปรับพพ30 ตามรายการที่แนบนี้นะคะ หมายเหตุก็คือเงินเพิ่มคิดอัตรา 1.5 ของตัวเงินภาษีต่อเดือนนะคะ ตามมาตรา 89/1 ค่ะ ต่อไปข้อ 5 นะคะ ก็คือตัวนี้ก็เป็นรายละเอียดในการประกอบใบแนบพพ30 นะคะ ก็จะประกอบกับรายละเอียดการขายและภาษีซื้อของ สถานประกอบการแต่ละแห่ง กรณีที่สถานประกอบการและการยื่นภาษีมูลค่าเพิ่มรวมที่สำนักงานใหญ่นะคะ ต่อไปการกรอกแบบก็จะมีแบบแสดงภาษีมูลค่าเพิ่ม ถ้าเกิดเดือนใดเดือนหนึ่งเราการยื่นเสียภาษีไม่ถูกต้องก็สามารถปรับปรุงแบบปรับปรุงภาษีซื้อที่เฉลี่ยตามรายได้ ของแต่ละเดือนได้ค่ะ แต่เราต้องดูระยะเวลาด้วยนะคะว่าภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดไป ก็เป็นเดือนภาษีที่ต้องปรับปรุงภาษีนะคะ เป็นกรณีเพิ่มเติมปรับปรุงภาษีซื้อเฉลี่ยตามส่วนของรายได้ค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือ ข้อมูลที่เราใช้ในการปรับปรุงนะคะ ก็จะเป็นแบบพพ330.3 ก็คือ การปรับปรุงภาษีซื้อ ที่เฉลี่ยตามของการใช้พื้นที่อาคารค่ะ ก็ยื่นภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดไปเหมือนกัน แล้วก็ยื่นปรับปรุงตามเฉลี่ยพื้นที่ของอาคารนะคะ ส่วนแบบนำส่ง ภาษีมูลค่าเพิ่มพพ36 ก็คือตั้งแต่ยื่นภายในวันที่ 1 ของวันที่ 7 ของเดือนถัดไป นับตั้งแต่สิ้นเดือน ทุกคนสงสัยใช่ไหมคะว่าแบบพพ3036 ยื่น เกี่ยวกับอะไรก็จะเป็นการโฆษณา Google Facebook กรณีที่มีการจ่ายให้ผู้ บริการและบริการที่อยู่ต่างประเทศ มีเงินได้จากการขายทอดทรัพย์สินของผู้ประกอบการจดทะเบียน ภายใน 30 วันนับตั้งแต่วันที่เริ่มโอนและรับเงินคืนของผู้ที่รับโอนที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่ม 0% นะคะจำง่ายๆคือว่าผู้ที่จ่ายเงินค่าบริการต้องอยู่ภายในต่างประเทศเท่านั้นนะคะ ต่อไปกรณีที่สำหรับกิจการที่ไม่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ไม่สามารถออกใบกำกับภาษีได้ก็จะมี 1. ไม่มีสิทธิ์เรียกเก็บภาษีนะคะ เวลาขายสินค้าหรือให้บริการค่ะ ไม่สามารถออกใบกำกับภาษีได้ ถ้าออกได้โดยไม่มีสิทธิ์ออกก็จะต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่3 เดือนถึง 7 ปี และปรับตั้งแต่ 2,000 บาทถึง 200,000 บาทนะคะ ส่วนข้อ 2 เมื่อซื้อสินค้าหรือบริการ ได้รับใบกำกับภาษีจากร้านค้า ตัวอย่างซื้อสินค้า 100 บาท ภาษีซื้อ 7 บาท สามารถบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายได้เลยนะคะ 107 บาท โดยที่ไม่สามารถแยกออกบันทึกเป็นภาษีซื้อค่ะ สุขสวัสดิ์ขอบคุณนะคะ เราทีมบัญชีบริหารส่วนงานภาษีจบคลิปสั้นๆให้ความรู้แก่ผู้ที่ต้องการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ สุขสวัสดิ์ขอบคุณค่ะ